เสียหมูคลองเตย
บาทหนึ่งเราก็ไม่มีค้างมึงเช้ามาเนี่ยรู้ว่าบอลเข้าปุ๊บเรารัดหนังยางไว้ให้เลยแล้วถึงเวลาไปเก็บก็ต้องมึงไม่พัวพระก็ไปพบแพทย์เลย เพราะกฎของเรามันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อย่างนี้ด้วยเหรอเป็นวิธีนี้เลยไหม
ถ้าไม่พัวพระก็ไปพบแพทย์
นี่นะเป็นศัพท์อีกหนึ่งศัพท์นะวัยรุ่นไปใช้ได้นะใครยืมตังไปนะมึงไม่พบพระเดี๋ยวมึงพบแพทย์นะอ่ะทีนี้และทำอะไรต่อหลังจากนั้นมีโต๊ะบอลและมีสัมปทาน
ก็ มีโต๊ะบอลอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บพอมาปี44ปลายปีน้าออกไปตัดสิน
ก่อนที่จะไปตัดสินวันตัดสินเลยนะรู้ว่าตัวเองมีออกศาลถูกไหม
ใช่
มีทำกันบ้านด้วยไหมว่าในคดีเราจะออกมารูปแบบไหนในการตัดสินมาจะโดนตัดมาเท่าไหร่มีไหมพวกทันแนะ
เรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วคดีเราอ่ะยังไงชั้นต้นมันก็ต้องตลอดอยู่แล้วเราทำใจไว้อยู่แล้วล่ะยังไงเราสู้ได้3ศาลใช่ไหม
ครับ
เราก็ทำใจแล้วยังไงมึงยกกูมาปุ๊บเดี๋ยวพออีก 2-3 วันกูต้องไปบางขวางแล้วปุ๊บพอตัดสินกลับมาปุ๊บมันก็เป็นอย่างที่เรา
คำตัดสิน